ใครกำลังจะถอยรถสักคัน จะถอย อี วี ไปเลยดีไหมนะ กำลังอินเทรนด์ซะด้วย แต่เอ๊ะ รัฐบาลกำลังมีมาตรการอุดหนุนใหม่ออกมาที่ชื่อว่า ev สามจุดห้า เอ้า และเงี้ยมันจะถูกลงหรือว่ามันจะแพงขึ้นกันล่ะ ev สามจุดห้า เนี่ยมันคืออะไรคะ
ยังไม่ถือว่าเปลี่ยนแปลงเป็น สี่จุดศูนย์ นะยัง
อ๋อ ก็เลยเป็นสามจุดห้าอยู่ตรงกลาง
ยังมาเป็นเป็น step เป็น สามจุดห้า อยู่ตรงกลางฮะ
ค่ะ รถตู้เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> เราเริ่มผลิตในประเทศกันเยอะขึ้น มันจะมีผลต่อเรื่องของราคาของรถ อี วี ที่จะขายกันในปี หกเจ็ด ไหมคะ
ยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการนั่นเอง
อ๋อ อันนี้เราเราแอบรู้ก่อน <laughs> อยากได้ยินข้อสรุปเลยว่า แล้วสรุปแล้วปี หกเจ็ด ราคาของรถ อี วี จะเป็นยังไงคะสวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น ปานระพี ทุกวันนี้เราเห็นรถ อี วี วิ่งกันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรียกได้ว่าปี หกหก เนี่ยบูมมากๆเลย ก็เพราะว่ามันช่วยให้ประหยัดมากขึ้นแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม แต่อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญเลยก็คือการสนับสนุนจากภาครัฐในเรื่องราคาค่ะ ในปี หกหก เนี่ยเราอยู่ในมาตรการ ev สามจุดศูนย์ พอเข้าสู่ปี หกเจ็ด เริ่มตั้งแต่ต้นปีมาแล้วเนี่ยเราอยู่ในมาตรการ ev สามจุดห้าคำถามก็คือแล้ว ev สามจุดห้า เนี่ยมันคืออะไร แล้วมาตรการนี้มีรายละเอียดยังไง จะทำให้รถราคาถูกลงหรือว่าจะแพงขึ้นกันแน่ แล้วประเทศไทยของเราจะไปในทิศทางไหน วันนี้เอิ้นก็เลยพาทุกคนมาไขข้อสงสัยเรื่องเหล่านี้กัน กับคุณสุโรจน์แสงสนิท อุปนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ฝ่ายอุตสาหกรรมและการพัฒนาธุรกิจนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอให้คุณสุโรจน์ช่วยอธิบายคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะว่า ev สามจุดห้า เนี่ยมันคืออะไรคะ
จริงแล้วเป็นนโยบายส่งเสริมจากทางภาครัฐในการที่จะโน้มน้าวให้คนไทยเนี่ยมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นจริงแล้วมันมีตั้งแต่ อี วี หนึ่ง อี วี สอง ก็จะมีเปลี่ยนแปลงมากขึ้นตั้งแต่ตรง อี วี สาม ทำให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถไฟฟ้าที่วิ่งอยู่ในอาเซียนเนี่ยฮะวิ่งอยู่ในประเทศไทยโดยนโยบาย สามจุดศูนย์
ค่ะถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้ว
นะฮะ ใช่ครับ แล้วก็เราก็เลยคิดว่า สามจุดศูนย์ เนี่ยเป็นโครงการระยะสั้นไปนิดนึง เราก็เลยเรียกร้องไปทางรัฐบาลก็ตอบสนองมาก็เป็นเวอร์ชันยังไม่ถือว่าเปลี่ยนแปลงเป็น สี่จุดศูนย์ นะยัง
อ๋อ ก็เลยเป็นสามจุดห้าอยู่ตรงกลาง
ยังมาเป็นเป็น step เป็น สามจุดห้า อยู่ตรงกลางฮะ เพราะ
ค่ะ
สี่จุดศูนย์ อาจจะมีนโยบายที่เจ๋งกว่านี้อะไรก็ตามแต่พวกนี้ฮะ
ค่ะอืม
ก็เลยเป็นเป็น สามจุดห้า จะเป็น extension ของ สามจุดศูนย์ ก็ได้นะฮะ
อืม ก็คือนโยบายที่สนับสนุนที่เข้ามาช่วยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการใช้รถยนต์ อี วี ในประเทศไทยนั่นเอง
ใช่ครับอันนี้ต้องยกประโยชน์ให้กับทางกรมสรรพสามิต
อืม
ไม่มีรถยี่ห้อไหนเลยไปตั้งโรงงานในประเทศเพื่อนบ้านเราเลย มาประเทศไทยหมด
ก็ถือได้ว่าสรุปว่า ev สามจุดศูนย์ เนี่ยคือ ประสบความสำเร็จมาก
ใช่ครับ
แล้วก็มี สามจุดห้า มาเป็นตัวขยายต่อนะคะ
จริงครับ ต้องขอเอ่ยชื่อเลยครับ ท่านที่ปรึกษากรมสรรพสามิตนะฮะท่านณัฐกร
อืม
อุเสนสุขเป็นคนทำให้ อี วี สาม เนี่ย successful ได้ขนาดนี้ เป้าหมายของประเทศเราคือ สามสิบ เอส สามสิบ ทางคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าของของรัฐบาลใน อี วี Board เนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าปี สองพันสามสิบ เราจะต้องมีรถไฟฟ้าวิ่งอยู่ในประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วนโยบาย ev สามจุดห้า เนี่ยมันใช้กี่ปีคะ
สี่ปีฮะ เป็นปี หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์
สำหรับมาตรการ ev สามจุดห้า มันก็จะมีความแตกต่างจาก ev สามจุดศูนย์ แหละที่เขาใช้กันไปในปีที่แล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้เราเข้าสู่ปี หกเจ็ด แล้ว ก็จะเริ่มใช้ ev สามจุดห้า ซึ่งมันเริ่มมาตั้งแต่ต้นมกราคมเลย
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเปิดมาต้นปีก็ใช้ตัวนี้แล้วนะคะ
เริ่มตรงนี้เลยฮะ
มีความเปลี่ยนแปลงหลายข้อเหมือนกัน มันก็จะมีเป็นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถกระบะ รถตู้อย่างเงี้ยนะคะขอแยกเป็นประเภทประเภทละกัน
ครับ
เอาเรื่องของ
ได้ครับ
รถยนต์ก่อน มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจาก สามจุดศูนย์ นะคะ
ที่เห็นชัดๆเลยก็คือเป็นเงินอุดหนุนคันละแสนห้าจะลดลงมาเหลือแสนหนึ่งในปีแรก และปีที่สองก็คือตัวปีหกแปดจะลดลงเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็ปีหกเก้ากับเจ็ดศูนย์จะเหลือคันละห้าหมื่นอันนี้คือข้อแตกต่าง
ค่ะ อืม เอามาที่รถมอเตอร์ไซค์จากมาตรการ ev สามจุดศูนย์ ตอนนั้นอุดหนุนอยู่ที่คันละ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทใช่ไหมคะ
หนึ่งหมื่นแปดบาท
พอเป็น สามจุดห้า มาเหลือ หนึ่งหมื่นบาท
เหลือหมื่นหนึ่งมาตรการ อี วี สาม เนี่ยทำให้จุดประกายขึ้นมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็มีผู้ประกอบการอยู่หลายเจ้าด้วยกัน
อืม
ที่เริ่มผลิตรถไฟฟ้าในประเทศแล้ว
ค่ะ หมายถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ที่ด้วย มอเตอร์ไซค์ฮะ ก็ทำให้รัฐก็ยังส่งเสริมอยู่แต่ว่าอาจจะยังไม่มีมากเพียงพอทำให้มาตรการของ สามจุดห้า เนี่ยก็ยังสนับสนุนต่อเนื่องแต่เราจะไม่อนุญาตให้นำเข้านะสามจุดห้า
อ๋อ
เนี่ยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ได้การอุดหนุนเนี่ยจะต้องผลิตในประเทศเท่านั้น
อ่าคือ
นะเราจะได้จะได้เงินอุดหนุนหมื่นหนึ่งต่อเนื่องสี่ปีเลย
ค่ะ สี่ ปี ซึ่งอันนี้จะแตกต่างจากตัวที่เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคล
ใช่ครับ
อันนั้นคือมีการลดลงไปเรื่อยๆ
มีการ step down ลงไป
ค่ะ แต่ของมอเตอร์ไซค์เท่ากันเลยสี่ปีมาที่รถกระบะ
ครับเป็นหมื่น ครับ
ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ใช้กระบะเยอะมากเลย
ใช่ฮะ
ค่ะ เป็นยังไงคะ สามจุดศูนย์ มาแล้วเป็น สามจุดห้า มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
จาก สามจุดศูนย์ เนี่ยก็ยังเงื่อนไขเดิมรถกระบะเนี่ยจะไม่อนุญาตให้นำเข้าเลยก็คือส่งเสริมเฉพาะรถกระบะที่ผลิตในประเทศเท่านั้นนะฮะแม้กระทั่ง สามจุดศูนย์ สามจุดห้า ก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ว่ามาตรการจะเปลี่ยนก็คือเงินอุดหนุนรถกระบะผลิตในประเทศแสนห้าเนี่ยจะลดลงเหลือแสนหนึ่งก็มีมีอยู่เจ้าสองเจ้ามาที่มีการเริ่มผลิตในประเทศแล้ว
ค่ะ คราวนี้รถตู้ รถตู้เนี่ยได้รับสิทธิพิเศษกับนโยบาย ev สามจุดห้า อะไรด้วยไหมคะ
เอ่อเราจะตีเป็นอยู่ในส่วนของรถเก๋งเลยฮะรถ
อ่า
รถนั่งส่วนบุคคลเลยฮะ
หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าคือรถตู้นี่ก็คือเหมือนกันกับรถเก๋งเขาตีเป็นประเภทเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นมันก็จะมีการ step down ลงมาในเรื่องของ เงินที่อุดหนุน
ใช่ครับ
ถ้าเท่ารถเก๋งก็คือปี หกเจ็ด ได้คันละ หนึ่งแสน
เราเรียกว่ารถนั่งเจ็ดที่นั่งนะงั้นถ้ารถตู้
อ๋อรถตู้นับอย่างนั้นค่ะ
มีสองที่นั่งนำเป็นคาร์โก้แวนเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในข่ายนี้นะ
อ้าว เลยกลายเป็นไม่ได้รับเงินสนับสนุนอะไร
ใช่ครับ
โอ้ โอเครถตู้เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันนะคะ
รถรถนั่งเจ็ดที่นั่ง ครับ
<laughs> อ๋อ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็พวกรถตู้คาร์โก้เนี่ย คือที่เขาเอามาใช้ขนของอย่างเงี้ยไม่ได้สิทธิพิเศษตรงนี้
ครับ ไม่ใช่พิเศษตรงนี้ฮะ
ทีนี้มันมีเรื่องของราคารถด้วย อย่างรถเก๋งอะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ต้องราคาไม่เกินเท่าไหร่ไหมคะ ถึงจะได้รับเงินอุดหนุนนะคะ
ไม่เกินสองล้านบาท
ถ้าสมมติเอิ้นซื้อรถที่เกิน สอง ล้าน เอิ้นก็จะไม่ได้สิทธิพิเศษอะไรในการที่จะช่วย
มีส่วนลดภาษีสรรพสามิตจากแปดเหลือสองเปอร์เซ็นต์
ซึ่งตัวภาษีสรรพสามิตเนี่ย มันใช้กับทั้งรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถกระบะ รถตู้อะไรอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยไหมคะ
จะไม่ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน มีอัตราส่วนของภาษีสรรพสามิตที่แตกต่างกันไป อย่างรถกระบะเนี่ยจะมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ
แล้วไอ้การที่เราบอกว่าร่วมโครงการเนี่ย คือมันร่วมโดยอัตโนมัติเลยไหมคะ หรือว่าผู้ที่ขายรถเนี่ยจะต้องเหมือนแสดงตัวว่าเราขอเข้าร่วมกับโครงการ
จะต้องทำกรอกฟอร์มกับสรรพสามิตขอเข้าร่วมโครงการ แล้วก็มีการเซ็น
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู กับสรรพสามิต
ค่ะ
ว่าเราจะต้องจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง จะต้องมีเงื่อนไขรับผิดชอบอะไรยังไงบ้าง
อ่า
นะอย่างเช่น สามจุดศูนย์ เนี่ยหลังจากนำเข้ามาแล้ว ปีหน้ากับปีถัดไปเนี่ยจะต้องผลิตชดเชย ถ้าเกิดว่าเราสามารถนำเข้ามาหมื่นคัน แล้วเราสามารถผลิตชดเชยในประเทศได้หมื่นคันในปี หกเจ็ด เนี่ยก็จะจบ ถ้าเกิดว่าปี หกเจ็ด ผลิตไม่เสร็จเนี่ยจะต้องผลิต หนึ่งหมื่นห้าพัน คันในปี หกแปด ส่วนโครงการ สามจุดห้า เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นไปอีกคือถ้านำเข้ามาหมื่นคันนะในปี หกเจ็ด หกแปด ปี หกเก้า เนี่ยต้องผลิตชดเชย สองหมื่น คัน สองเท่า ถ้าเกิดว่าปี หกเก้า ผลิตไม่เสร็จ สองหมื่น คัน จะต้องไปชดเชยในปี เจ็ดสิบ เนี่ยต้องผลิต สาม เท่า ก็คือ สามหมื่น คันนะอันนี้เงื่อนไขที่ที่ยากขึ้น
อืม ดูมันต้องผลิตออกมาเยอะแยะมากมาย อย่างนี้มันจะกลายเป็นล้นตลาดหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็ตามความตั้งใจของรัฐบาลอยู่แล้วนะฮะล้นตลาดแน่นอนครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องการผลักดันในการส่งออก
อ
นะเพราะว่า
ืม
ยอดผลิตชดเชยเนี่ยรัฐบาลกรมสรรพสามิตไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องผลิตและขายในประเทศนะคุณสามารถผลิตและส่งออกก็ได้นับเป็นการชดเชยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าสมมติผลิตมาแล้วขายในประเทศหมดละส่งออกไปเนี่ยรถที่ส่งออกจะไม่ได้ลดภาษีสรรพสามิตเหลือ
อ๋อ ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าส่งออกไม่ได้จ่ายสรรพสามิตอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าเงินอุดหนุนเนี่ยต้องการให้ผู้ประกอบให้ประชาชนในประเทศได้ใช่ใช่
อืม อืม บริโภคให้ใช้ คราวนี้มาเรื่องของความจุแบตเตอรี่ใน อี วี สามจุดห้า เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงจาก อี วี สามจุดศูนย์ ไหมคะ
มีครับ ใน สามจุดศูนย์ เนี่ยเรา cut off ที่แบตเตอรี่ สามสิบ กิโลวัตต์
ค่ะ
นั่นหมายความว่ารถที่ต่ำกว่า สามสิบ กิโลวัตต์จะได้แค่ครึ่งหนึ่งของเงินสนับสนุน
พอมาเป็น อี วี สามจุดห้า
รัฐบาลก็เลยยกระดับ
ยกขึ้นมาอีก
แบตเตอรี่ขึ้นมาอีก ก็คือจะเป็นจุด cut off ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์
ค่ะ
นะถ้าเกิดต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์ ก็จะได้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งก็คือ
ครึ่งเดียว อันนี้คือแปลว่าเพราะว่าเขาพยายามที่จะสนับสนุนให้แบตเตอรี่นี่มันมีความจุเยอะๆหรือเปล่าคะ
เนื่องจากคนไทยอาจจะยังชอบรถใหญ่อยู่รัฐบาลก็เลยพยายามสนับสนุนรถขนาดใหญ่
ค่ะ
ขนาดใหญ่หมายความว่าอย่างอีโคคาร์ก็ถือว่าขนาดใหญ่แล้วนะก็คือยังไม่อยากจะสนับสนุนรถเล็กๆรถไฟฟ้าที่เห็นต่างประเทศมีเล็กๆใช่ครับ
ค่ะ ที่มันจะเล็กๆกับนั่งสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็ไม่ได้ไม่ได้เน้นตรงนั้น
ใช่ครับ ไม่ในตรงนั้นครับ
แล้วส่วนของเรื่องอัตราการชาร์จล่ะคะ
ก็เนื่องจากว่าพอ อี วี สามจุดศูนย์ successful มากนะฮะเกินกว่าที่เราคาดการณ์ตั้งแต่ตอนแรก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไปดูจำนวนปริมาณ charging station ที่มีอยู่ในประเทศเนี่ย
อืม
ไม่ได้โตตามรัฐบาลก็เลยอยากจะให้มีนโยบายเกณฑ์ในการที่จะคัดเลือกรถแต่ถ้าเกิดคุณมี
อืม
ดี ซี Charger เนี่ยเรากำหนดว่าคุณต้องชาร์จได้ความเร็วไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สามสิบ กิโลวัตต์นั่นหมายความว่าเราไม่อยากจะให้รถไฟฟ้าที่โฆษณาว่าใช้ ดี ซี Charger ชาร์จเร็วได้แต่ไปเสียบชาร์จอยู่สองชั่วโมงไม่เต็มนาที
อืม คือเร็วแต่ไม่เร็วจริง
ทำให้ ใช่ครับ
ค่ะ จริงๆเรื่องพวกนี้เนี่ยก็คือทางสมาคม EVAT เนี่ยหรือว่าสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเนี่ยก็คือได้เข้าไปช่วยในการออกความเห็นในการวางนโยบายต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเพราะเราชำนาญทางด้านรถไฟฟ้ามากกว่าเราจะรู้ประเด็นไหนที่เป็น bottleneck ประเด็นไหนที่เราน่าจะให้การสนับสนุนเพิ่มเติมขึ้น
ค่ะ ซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยทางคุณสุโรจน์ก็ได้เป็นคนร่วมเสนอด้วย
ใช่ครับ
ในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องสถานีชาร์จ
ใช่ครับ
ถ้าเรายังเพิ่มสถานีชาร์จได้ไม่ทันใจก็ใช้วิธีนี้เดี๋ยวมันก็จะมาช่วยกันได้เอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โหเยี่ยมเลยค่ะ
ตอนนี้เริ่มต้นที่สามสิบกิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวจะมีการหลังจากหนึ่งปีผ่านไปใช้เวลาเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบกิโลวัตต์
คือตอนนี้ได้ได้พิจารณาไว้แล้วไหมคะว่าเดี๋ยวปีถัดไปจะเพิ่มขึ้น
ปีถัดไปจะเพิ่มขึ้นยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการเท่านั้นเอง
ถ้าอย่างนั้นก็ อ๋อ อันนี้เราเราแอบรู้ก่อน <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็คือตอนนี้ สามสิบ กิโลวัตต์อาวสำหรับเรื่องอัตราการชาร์จ ดี ซี ปีถัดไปก็คือปี หกแปด
ครับ
มันจะเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ครับ
บังคับให้เร็วขึ้นอีก
ใช่ครับ
คราวนี้มาที่เรื่องแผนการผลิตรถ อี วี ในประเทศไทยในปี หกเจ็ด เป็นยังไงบ้างคะ
มีหลายเจ้าที่ร่วมโครงการ สามจุดศูนย์ เนี่ย
ค่ะ
ได้มีการตั้งรายประกอบแล้วฮะแต่ว่าคงจะมาขายกันในช่วงมอเตอร์โชว์ก็มีทั้ง เอ็ม จี ที่มีข่าวเปิดตัวไปแล้วว่าผลิตในประเทศนะ
ค่ะ
แล้วก็มี Great Wall นะที่เริ่มผลิตในประเทศแล้ว
อืม
Neta กับ บี วาย ดี นะฮะ
ค่ะ
บี วาย ดี ก็ผมคิดว่ากลางปีเขาน่าจะเริ่มผลิตแล้วเพราะว่ากำลังสร้างโรงงานอยู่แต่น่าจะเสร็จทัน
คือ คือก่อนหน้านี้เนี่ยในปี หกหก เนี่ยที่เราเห็นเห็นเนี่ยก็คือเป็นเป็นนำเข้า
ใช่ครับ
แต่ปี หกเจ็ด เนี่ยเราจะเห็น
รถผลิตในประเทศนะ
ผลิตในประเทศแล้ว
ใช่ครับซึ่งเป็นเป้าหมายของรัฐบาลที่ต้องการให้เป็นที่หนึ่งของอาเซียนในการผลิตรถไฟฟ้าเหมือนเช่นเป็นที่หนึ่งรถน้ำมัน
ค่ะ ทีเนี้ยพอเราเริ่มผลิตในประเทศกันเยอะขึ้น มันจะมีผลต่อเรื่องของราคาของรถ อี วี ที่จะขายกันในปี หกเจ็ด ไหมคะ
ตามที่จริงแล้วผลิตในประเทศราคาจะสูงขึ้นเพราะเนื่องจากว่าวอลลุ่มการผลิตน้อยกว่าที่ประเทศจีนประเทศแม่ของทุกยี่ห้อนะครับ
อืม ค่ะ คือหมายถึงต้นทุนจะสูงขึ้น
ใช่ครับเพราะว่าวอลลุ่มต่ำกว่า
ค่ะ แต่ทีนี้ต้นทุนสูงขึ้น แล้วเขาจะขายแพงขึ้นไหมคะ
อยู่ที่กลไกการตลาดนะเพราะตอนนี้ถ้าเกิดขายขายแพงขึ้นตามที่ค่าใช้จ่ายเป็นเนี่ยก็คงจะคงขายลำบาก
ค่ะ แต่ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะได้เงินสนับสนุนจากรัฐเพื่อสนับสนุนเรื่องของการผลิตอะค่ะ มันจะไปชดเชยกับการลดต้นทุนการผลิตได้ไหมคะ
มีฮะมีนโยบายภาครัฐอยู่หลายส่วนเลยอย่างเช่นชิ้นส่วนสำคัญของเก้าชิ้นรถไฟฟ้าเนี่ยสีนำเข้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ ถ้างั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยคือในความคิดของคุณสุโรจน์นะคะ การผลิตในประเทศต้นทุนมันอาจจะสูงขึ้นเพราะว่าเรื่องของวอลลุ่ม
ครับ
แต่เราก็จะได้เงินสนับสนุนจากภาครัฐที่มาช่วยอุดหนุนให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถผลิตในประเทศได้
ใช่ครับ
มากๆด้วย
ครับ
มันจะถัวไปถัวมากลายเป็นว่าก็ไม่ได้ทำให้ส่งผลกับราคารถสูงขึ้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
บวกกับกลไกการตลาดด้วย
ใช่ครับถูกครับ
คืออันนี้เอิ้นก็ถามแทนประชาชนนะคะเพราะว่าเขาก็เขาก็จะกังวลกันว่า
ครับ
เอ้าแล้วถ้าเกิดว่าเงินสนับสนุนจากภาครัฐก็ลดลงที่รถราคาต่ำกว่า สอง ล้านเนี่ยที่สนับสนุนจากเดิมอย่างรถยนต์เนี่ยแสนห้าก็เหลือ หนึ่งแสน
ครับ
แล้วยังจะมาเน้นในการผลิตในประเทศเข้าไปอีก
ครับ
ซึ่งต้นทุนมันจะสูงขึ้นสำหรับผู้ประกอบการ
ครับ
สุดท้ายมันจะกลายเป็นราคารถ อี วี ในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมันจะสูงกว่าปี หกหก ไหมอะคะ
ถ้าเราไม่ทำอะไรมากเลยเนี่ยสูงขึ้นแน่นอนฮะแล้วก็อยู่แบ่งแบ่งหน้าที่กันไปภาครัฐมีนโยบายส่งเสริมแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกๆเจ้าก็ต้องไปหาวิธีกลไกในการลดต้นทุน
ถ้างั้นให้คุณสุโรจน์สรุปเลยค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านอยากได้ยินข้อสรุปเลยว่าแล้วสรุปแล้วปี หกเจ็ด ราคาของรถ อี วี จะเป็นยังไงคะ
ราคาอาจจะขึ้นแต่ต้องไปดูใน detail นะเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เป็นรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะเป็นรถที่เป็นจะเป็นรถ smart car นะเพราะจะมี option ต่างๆนานาที่ล้ำสมัยเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
นั้นอย่าไปคิดว่ารถไฟฟ้าขึ้นราคาต้องดู option พวกนี้ด้วย
ต้องดูสิ่งที่ได้รับด้วย
ถ้าผมให้ผมสรุปง่ายๆคือ
ค่ะ
ผมจะกล้าบอกว่าไม่ได้ขึ้นแต่ว่าจะมี option ต่างๆนานาเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลย
ทีนี้มาเรื่องของการ service ค่ะ ตอนนี้คนใช้ อี วี เพิ่มขึ้นแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ปี หกหก เราเห็นว่ามันบูมแล้วนะคะ แล้วเรื่องของการ service เรื่องอะไหล่เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยปี หกเจ็ด มันจะรอนานไหม หรือว่ามันจะดีขึ้นสถานการณ์จะดีขึ้นยังไงอะคะ
จะแยกเป็นสองส่วนนะฮะส่วนนำเข้ากับส่วนผลิตในประเทศส่วนผลิตในประเทศผมมั่นใจว่า
ค่ะ อืม
ถ้าเราประกอบในประเทศได้
ค่ะ
component อะไหล่ทุกชิ้นเรามีในประเทศนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องอะไหล่คงไม่ต้องคอยรถผลิตประเทศผมมั่นใจว่า component ทุกชิ้นมีในประเทศอยู่แล้ว
อืมเรื่องของนำเข้ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะถ้าอย่างเวลาเราใช้รถนำเข้าอะ
ใช่ฮะ ถึงแม้จะไม่ใช่ไม่ใช่ไฟฟ้ารถน้ำมันในอดีตเหมือนกัน
ค่ะ ใช่สั่งอะไหล่กันทีเนี่ยรอกันเป็นเดือนๆเลย
ใช่ครับยังเป็นยังเป็นเหมือนเดิมแต่รถผลิตในประเทศจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอะไร
ค่ะ อืมซึ่งมันก็ดูมีแนวโน้มที่อะไหล่มันก็จะมาได้เร็วขึ้นสิเพราะว่าก็จะมีการสนับสนุนให้ผลิตในประเทศมากขึ้นด้วยโอ้โฮวันนี้ครบถ้วนมากๆเลยนะคะต้องขอขอบคุณคุณสุโรจน์มากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ